มีอะไรก็ว่าต่อไปกล่าวหาท่านอาจารย์ว่ากล่าวว่าพระอภิธรรมไม่ใช่พุทธพจน์ที่แท้จริงที่ข้อแท้จริงเป็นอย่างไรแล้วนี่ก็ได้พูดมาตอนเช้าแล้วว่าอาภิธรรมทั้งหมดทั้งกระบิทั้งขยโยงเอาไปทิ้งทะเลเสียก็ได้ไอ้โลกนี้จะไม่ขาดความรู้ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติเรื่องดับทุกข์พระพุทธวจะนะต้องเป็นเรื่องแสดงความดับทุกข์เสมอแล้วก็ไม่เฟอ อภิธรรมมิได้อยู่ในรูปของพุทธวจนะยืมเอาพุทธวจนะในสุดันตปิดกบางคำไปอธิบายให้มันเฟ้อคำทอธิบายในอภิธรรมปิดกทุกคำจะติดตามมาพบต้นต่อเดิมในสุดันตปิดกเสมอที่เอาไปอธิบายจนเฟ้อเราก็ถือว่า ไม่ได้อยู่ในรูปของพุทธวจนะหรือไม่ได้เป็นพุทธวจนะดั้งเดิมมันเอาเนื้อหาไปสักนิดหนึ่งแล้วก็ไปพอกใยคำอธิบายที่เพ้อเจ้อมากมายทั้งหมดนี้เยกว่าเอาไปทิ้งทะเลซด้หมดก็ได้โลกนี้ก็จะไม่ขาดอะไรไปสำหรับคำสั่งสอนที่จะดับทุกข์ได้มีนักอภิธรรมนั่งอยู่ที่นี่บ้างก็คงจะดา่าตมาอยู่ในใจแล้วก็ได้ แต่ก็ไม่กลัวอะยังพูดอย่างนี้ต่อไปเรื่อยะว่าอภิธรรมของคุณเอาไปทิ้งทะเลได้ตั้งกระบี่ก็ได้โลกนี้จะไม่ขาดอะไรเลยสําหรับการดับทุกข์นี่ถ้าว่าจะพูดถึงอภิธรรมกันแล้วก็ต้องว่าอภิธรรมที่แท้จริงไม่ใช่อภิธรรมที่ท่านยกขึ้นมาเจิดชูยึดถือแล้วดูหมิ่นดูถูกผู้อื่น อภิธรรมแท้จริงก็คือเรื่องสุญญาตาเรื่องจิตว่างเรื่องไม่มีตัวกูไม่มีของกูนะั่นแหละอภิธรรมที่แท้จริงมีสองสามคำดังนั้นแหละไม่ต้องตั้งสี่หมื่นสองพันธรรมขันเขียนแล้วก็หามกันแทบจะไม่ไม,ไม่ไม่รอดนั่นันั่น,น,น,นอภิธรรมเฟอร์อภิธรรมที่แท้จริงเนยมันจะสรุปเหลืออยู่ว่าไม่มีตัวตนว่างจากตัวตน หรือเหลือเท่านั้นเองเช่นนั่นเองคำว่าเช่นนั่นเองคือยอดสุดของอภิธรรมทุกอย่างมันมารวมอยู่ที่คำว่ามันเช่นนั่นเองมันเท่านั้นเองยึดถือไม่ได้ยึดถือไม่ได้ไม่ต้องแจกโดยรายละเอียดให้มันเสียเวลาหรือจะใช้คำว่าสุญญตาก็ได้แต่ความว่างนั่นคือตัวอภิธรรมแท้ยอดสุดของอภิธรรมหรือตถาตาความเป็นเช่นนั่นเองคือยอดสุดของอภิธรรม อภิธรรมอย่างนี้ต้องเก็บไววเพราะเป็นหัวใจของพุทธศาสนาเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านทรงยืนยันท่านทรงใช้ว่าสุญญโตโลกังเวกขัดสูโมคราชาสตาสโตแก่จงมีสติเห็นโลกโดยความเป็นสุญญะคือว่างอยู่ตลอดเวลานะ้โมกขราช์นนว่าอย่างนี้นนเรื่องไอสุญญโตนี่มันสําคัญมากเห็นอยู่โดยความเป็นของว่างจากตัวตน นี่คืออภิธรรมแท้อภิธรรมเฟอแจกจิตแจกเจตสิกร้อยดวงพันดวงหมื่นดวงนั่นน่ะมัน,มนเรื่องเสียเวลาเปล่าเพราะมันไม่แสดงว่าจะขจัดอตัวตนออกไปได้อย่างไรมันไปพูดเรื่องทางอักษรศาสตรษ์ทางตษรรกศาสตร์ทางจิตวิทยามากเกินต้องการ เวยเป็นพยานเดนนาวาตามาพูดว่ามาก,กเกินต้องการนั่นแนหะคือเฟอ้อไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีประโยชน์อะไรเสเลยเพราะมันยังยืมคําในสุดตันตป,ปิฎกมาใช้อยู่แล้วก็ไปดูเถอะที่เอาไปอธิบายในอภิธรรมนั่นแนหะไม่ดีไปกว่าที่เขามีอยู่แล้วในสุดตันตานั่นนะเราจึงว่าอภิธรรมนี่ไม่ใช่พุทธพจน์ที่แท้จริงก็ได้ เป็นคำอธิบายใหม่สวมพระพุทธพจน์แล้วก็ไม่ได้กล่าวอยู่ในรูปลักษณะของพุทธพจน์ดังถ้อยคำที่กล่าวในวิน,นัยหรือในสุดตันต์ถ้าเขาจะด่าเราว่าเราไม่เชื่ออภิธรรมไม่ยอมรับอภิธรรมก็ยอมให้เขาดา่าเพราะว่าใจของเรามันไม่เชื่อจริงๆจ,จ,จะว่าอย่างไร ข้าขอ,อยืนยันตามเดิมว่าอภิธรรมมิได้อยู่ในรูปของพุทธวจนะหรือจะขยับมาอย่างที่เขาว่านี่ก็ได้ว่าอภิธรรมมิใช่พุทธวจนะที่แท้จริงเป็นพุทธวจนะเอ้อที่อธิบายให้มันมากเกินความจำเป็นในภายหลังเพาถ้าจริงมันมีอยู่อย่างนี้